นะคะ ส่วนไอ้คางคกยางหัวไม่ตกนะคะวันนั้นดีที่ได้ประกันน่ะมึงจริงๆไม่อยากเชียร์ให้มึงได้ประกันแต่ถ้าเกิดว่ามึงไม่ได้ประกัน คนอื่นเขาก็ไม่ได้ประกันด้วยไอ้คางคกค่ะ แพทองธารในการหาเสียงไม่ได้จุดระดมคะแนนแต่เป็นจุดตายผมเชื่อว่าอย่างไรถ้าเพื่อไทยต้องการกลับมาน่าจะต้องเปลี่ยนหัวหน้าพรรคจะทำให้สถานการณ์เซ็นรับรองของคนที่จะลงสสไปยื่นตีความเรื่องคุณสมบัติของคุณอุ๊งอิ๊งยากลำบากมึงจะเสือกอะไรกับพรรคเพื่อไทยคะกูถามมึงหน่อย มีคนเขาถามมึงเหรอคะความเห็นเนี่ย มึงก็ไม่ชอบพ่อเขามึงก็เล่นงานพ่อเขามาตลอด มึงเป็นคนหนึ่งที่ไปร่วมกับคปท.กดดันเรื่องชั้น14มึงเป็นคนหนึ่งที่ไปร่วมกับคปท.นะฮะกดดันให้ แพทองธารลาออกประเด็นคลิปเสียงฮุนเซน วันนี้มึงมาเสือกอะไรคะ มึงก็อยู่ของมึงค่ะไอ้คังคก นะคะ ดิฉันบอกว่า จริงๆแล้วนะคะสัตว์เนี่ย มันเป็นเดรัจฉานอยู่แล้วค่ะ แต่การแสดงออกของคนบางคนนะคะสัตว์เดรัจฉานก็ยังอาย นะคะ มันจะเป็นจุดตายจุดเป็นก็ไม่ต้องเสือกไหม นะมึงมีจุดเป็นจุดตายอะไรของมึงมึงก็ทำของมึงไป ต่างคนต่างอยู่ มึงไล่ฟัดกัดเขาขนาดนี้เขายังไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมึงเลย เปรียบกันนะคะที่ฉันบอกว่าเปรียบมวยไม่ได้นะคะอย่างมึงเป็นผ้าเช็ดตีน นะคะซึ่งดิฉันบอกว่าต่อให้เป็นผ้าเช็ดตีนกูยังไม่เอาตีนกูไปเช็ดเลยค่ะเดี๋ยวตีนกูเปื้อนติดเชื้อมันจะลำบาก เป็นวิทยากรนะคะเป็นวิทยากรคณะหลอมรวมค่ะ มึงไม่ได้หลอมรวมหรอกอย่างพวกมึงก็คือไหลไปรวมกัน อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรพอดีตอนนี้หน้าฝน ฝนตกเลยนะฉันบอกว่ามันไม่ใช่ขี้หมูไหลแล้วค่ะ นะคะฝนตกขี้หมูไหลเป็นเรื่องธรรมดา นะคะแต่ฝนตกตอนนี้นะคะก็มันคืออะไรไหลแล้วไปรวมกันอะ คือเพื่อไทยเขาจะกลับมาหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ นะคะดิฉันบอกว่าอย่าว่าแต่เพื่อไทยจะต้องการกลับมาเลยใครที่มันเป็นพรรคการเมืองเล่นการเมืองก็ต้องอยากจะกลับมาทั้งนั้นเขาอยากทำงาน นะคะ แล้วตอนนี้ดิฉันถามว่าเป็นไงล่ะบ้านเมืองมาสงบดีเหรอ ตอนนี้มึงไม่ได้สนใจแล้วเหรอว่าประเทศไทยจะต้องเสียดินแดนไปเท่าไหร่ ตอนนี้ไม่ได้สนใจแล้วเหรอคะว่าจะเปิดด่านปิดด่านประเทศไทยจะต้องนู่นนี่นั่น โถนะคะไอ้ม็อบฮุนเซนกูนี่ไม่อยากจะด่ามึงเลย นะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือไอ้ซิโรนี นะคะไอ้สื่อช่องคลอด มาบอกว่ายกเครื่องแบบไหนไหลไม่หยุดนะ ส้มประกาศ250เมินภูมิใจดูดดีเบตเลือกตั้งอะไรประเด็นร้อนนู่นนี่นั่นก็คือจะไปคุยกันกับนะคะบอกอะไรจุด วันนี้ขอพูดอย่างนี้ค่ะว่าซิโรจน์ นะมึงเป็นสื่อเนี่ย คนเขาเคารพในความเป็นสื่อของมึง นะ แต่ยกเครื่องแบบไหน
Dangerous
นะคะไหลไม่หยุดเนี่ย
groups that we're dealing with now.
มันควรเป็นเรื่องที่คนเป็นสื่อนะคะซึ่งควรจะเป็นกลางนะไม่ต้องเป็นกลางก็ได้มึงจะอยู่ข้างใครข้างไหนของมันก็เรื่องของมึงแหละแต่การที่มึงมาพูดแบบนี้มึงยังภาคภูมิใจเรียกตัวเองว่าเป็นสื่ออีกเหรอ ความเป็นสื่อของมึงมันไม่มีแล้ว นะคะ คือเขาจะยกเครื่องแบบไหนนะฮะอะไรจะไหลไม่หยุดมันก็เรื่องของเขาไหม หรือเขาไหลไปรดหัวมึง นะวันนี้เนี่ยนะคะเขาจะไหลไปทางไหนก็แล้วแต่มันไปรดหัวมึงหรือยังไง แล้วการเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะมึงกระเฮี้ยนกระหือรืออยากให้เขาแพ้ มึงกระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะเห็นเขาย่อยยับอับจน ทั้งที่เขาเป็นพรรคการเมืองที่ดูแลแล้วก็ให้ประโยชน์กับประชาชน พอพรรคเขาไม่อยู่แล้วนะรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายก็จบไป นะหรือแม้กระทั่งจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรืออะไรพวกนี้นะคะที่กำลังจะตามบี้ตามอะไรกันอยู่ในเวลาเนี้ย มันเป็นผลประโยชน์และหลายคนในวงการนะคะที่เขาได้เข้าไปทำทักต้าเนี่ย โดยเฉพาะในส่วนของกลุ่ม ธุรกิจบันเทิง ทุกคนพูดบอกว่าเสียดายมันช่วยไม่ได้ค่ะเพราะว่าตอนที่เราทำพวกคุณเนี่ยก็ด่าเรา นะคะคือไม่มีใครที่จะให้การสนับสนุน จนกระทั่งในที่สุดเนี่ยนะมันไปถึงตรงที่กำลังจะเป็นผลสำเร็จอยู่แล้วถ้าเรายังอยู่และได้ทำต่อผลประโยชน์ก็จะตกอยู่กับประเทศชาติและไอ้พวกที่ทำมาหากินศิลปินอะไรต่างๆพวกนี้นะคะก็จะมีงาน ในขณะที่เพื่อไทยคิดที่จะทำตรงนั้นตรงนี้เอาทุนเข้ามาจัดงานจัดอะไรเพื่อโปรโมทเพื่อทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะฮะมันมีการเคลื่อนไหวมันอยู่ในสายตาของต่างชาตินะฮะมันเอาแสงของตัวเองนะฮะออกไปให้คนเห็นว่าประเทศไทยมีอะไร ส่วนไอ้พวกนี้ทำอะไรคะแม่งนั่งตั้งตาตั้งตาดูด อะไรที่ดูดไปได้มันไม่ใช่ของดีละฮะของดีๆมันจะดูดง่ายขนาดนี้เหรอคะ นะและไอ้ที่เขาเล่าลือกันบอกว่ามีปอบเข้าไปจกเอางบประมาณแต่ละกระทรวงในออกไปเนี่ย มันก็เลยไปสอดคล้องกับการดูดกันที่หายวายวอดกันอยู่ขนาดนี้ คือมึงดูด นะมึงก็ต้องมีอะไรที่เป็น รางวัลให้เขาถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคิดดีไม่ได้เลยอะ นะ มันคิดดีกับพวกนี้ไม่ได้เลย ส่วนอีกพรรคหนึ่งนะคะส่วนอีกโพลหนึ่งบอกว่า อีสานตาสว่าง นะคะโพลนิยมพรรคการเมืองพรรคส้มนำในอีสาน เหนือกว่าน้ำเงินและแดงคือดิฉันบอกว่าขอโทษนะคะ โพลส้นทีนอย่างนี้เนี่ยมึงก็ยังจะมั่นหน้าจะทำกันเนาะ มึงไม่เคารพความรู้สึกหรือมึงไม่เคารพ เรื่องของข้อเท็จจริงเลยมึงเอาอะไรมานำคะ ปกติอีสานเนี่ยเขาก็ไม่เอามึงอยู่แล้ว ต่อให้เขาไม่เอาเพื่อไทยกูก็ไม่เชื่อว่าเขาจะเอามึงค่ะ ไม่รู้เหรอคะว่าคะแนนตัวเองเนี่ยตกขนาดไหน แล้วยิ่งทำกันอยู่ในเวลาเนี้ยสองพรรคเนี่ยที่ทำกันอยู่ในเวลาเนี้ย นะคะตั้งแต่เป็นรัฐบาลมาก็มีแต่เรื่องเกลี่ยเรื่องคดีตัวเองมีแต่เกลี่ยเอาคนของตัวเองเข้าแล้วก็เอาคนของคนอื่นออก ข้าราชการอยู่กันไม่เป็นสุขแล้ววันนี้เพราะว่าเขาก็ต้องการที่จะเคลียร์เอาคนของเขาเข้ามา4 เดือนเนี่ยที่ฉันบอกว่าถ้าคนมันอยากบริหารประเทศเนี่ยมันรู้อยู่แล้วว่ามันไม่พอขั้นตอนของการทำอะไรต่างๆนะคะ โดยเฉพาะกฎระเบียบของข้าราชการเนี่ยทุกคนมันก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่4 เดือนที่เขาบอกว่าพอเพราะว่าเขาพอสำหรับที่เขาจะเข้ามาวางอำนาจ เอาคนของตัวเองไปนั่งอยู่ในที่ที่สำคัญสำคัญที่จะเอื้อประโยชน์ให้ตัวเองได้ในตอนเลือกตั้ง แต่ในขณะเดียวกันดิฉันก็บอกว่าก็ไม่มีปัญญาทำหาอะไร พรรคการเมืองที่ต่อสู้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูกยุบพรรค2 ครั้ง นะคะ ถูกรัฐประหารยึดอำนาจ2 ครั้ง นะคนเป็นหัวหน้าพรรคถูกยึดทรัพย์ และตลอดระยะเวลาของการเลือกตั้งนะคะเราแพ้การเลือกตั้งครั้งเดียวก็คือปี66ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นประสบการณ์ในการทำงานตรงนี้ดิฉันบอกว่าเป็นต้นทุนเป็นการันตีให้เลยว่ายังไงดิฉันก็จะเลือกเพื่อไทย เพราะคนพวกนี้นะคะดิฉันบอกว่าแค่เข้ามาไม่กี่วัน แม่งเชี่ยแล้วค่ะ คำว่าเส้นตาย10 ตุลาก็คือวันพรุ่งนี้ที่จะผลักดันเขมรออกจากบ้านหนองจานเนี่ย ไม่เคยออกจากปากรัฐบาลค่ะ แล้วมันออกจากรูตูดหรือไงคะไอ้หนู แล้วถ้าเกิดว่าไม่ออกจากปากมึงมันควรจะออกจากปากใครคะ เอาแล้วปัญหาชายแดนที่จะเป็นจะตายกันโอ้โหอุ๊งอิ๊งขายชาตินู่นนี่นั่นเนี่ยก็คือทำไม วันนี้พอมึงขึ้นมาแล้วเนี่ยฮุนเซนมันไม่ทำอะไรแล้วเหรอ มันเกรงใจมึง ประสาทแดก คำว่าเส้นตาย10 ตุลาคม นะที่บอกว่าจะผลักดันเขมรออกจากบ้านหนองจานไม่เคยออกจากปากรัฐบาล แค่นี้พี่น้องประชาชนรู้หรือยังคะ ว่าจะฝากความหวังประเทศนี้ไว้กับมันเหรอ ตกลงใครขายชาติกันแน่ เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วเนี่ยเรายังต้องเผชิญกับอะไรอีกรู้ไหมคะ มาตรา 144 โละสสสวครมกรณีโยกงบประมาณประชาชนไต่สวนเสร็จแล้ว เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่จ่อที่จะเล่นงานพวกเรา ไหนจะมีเรื่องของการที่ อันนี้โยกงบเลยนะแล้วยังมีประเด็นของแพทองธารอีก นะที่กำลังจะตัดสินกันก็คือกรณีคลิปเสียงของคุณเซน มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะถูกตัดสิทธิ์อะไรนู่นนี่นั่น ซึ่งดิฉันบอกว่าเรื่องแบบนี้สำหรับตัวดิฉันเองดิฉันไว้ใจพรรคเพื่อไทยค่ะ กรณีที่มีการพูดถึงแคนดิเดตนายก จากพรรคเพื่อไทยว่าจะเป็นคนนั้นคนนี้ดิฉันก็ยังไม่เชื่อค่ะไม่ปักใจจนกว่าจะออกมาจากนะคะ จนกว่าจะออกมาจากพรรคเพื่อไทยตรงๆวันนี้ลือกันไปค่ะ และพรรคเพื่อไทยไม่ได้สิ้นไร้ไม้ต่อขนาดนั้น นะดิฉันอยากจะบอกว่าคนที่ด้อยค่าพรรคเพื่อไทยในวันนี้วันหนึ่งถ้าเรากลับมานะคะโดยเฉพาะไอ้พวกที่เป็นแดงไปแดกส้มที่มีความพยายามจะดึงกันกลับมาวันนี้ดิฉันบอกว่าหลายๆคนนะคะที่เข้ามาไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะมาช่วยพรรค แต่เข้ามานะคะเพื่อที่จะมาตักน้ำในบ่อเพื่อนเอาไปเติมให้กับคนที่ตัวเองสนับสนุน วันนี้นะคะมันอดอยากยากจนกันขนาดไหนเงินมันยั่วยวนหอมหอมหวนจนกระทั่งหลายๆคนเนี่ยนะลืมไปแล้วว่าตัวเองเนี่ย เคยมีอุดมการณ์อะไรกันยังไง ดิฉันก็ไม่อยากจะพูดนะคะเพราะว่า คนเราเนี่ยมันต้องกินต้องใช้ แต่อย่าอวดอ้างตัวได้ไหม นะคะว่ามึงยังคงนู่นนี่นั่นคือมึงจะเป็นยังไงมึงบอกไปตรงๆเลยกูไม่ได้อยู่กับมึงแล้วมึงก็พูดมาตรงๆหรือแม้กระทั่งการย้ายพรรคนะของบรรดาบ้านใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ฉันบอกว่าไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรเลย